พี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บเห็ดหัวหญ้าพี่น้อง มานำกันสามสี่คน
มาดามเห็นอยู่บ่เจ้า อ๋อ พุ้นน่ะ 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 อ๋อ
ยังบ่เห็น ยังบ่เห็น
ที่ ยังไม่เอาดอก
เก็บเห็ดหัวหญ้าพี่น้อง ก้านเห็ดหัวหญ้า
นั่นน่ะเอิก
มานำกันหลายคนนะ สามสี่คน
เอากินแต่ผู้การดีกว่า
มันเป็นสีขาวเลยสิ
เอาคือเห็นดีแท้ เฮาก็ยังบ่เห็นซั่น อุ้ย เจอแล้ว
อ๋อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
เจอแล้ว เจอแล้ว
แม่นเบิดเลย เอ้ย ส่งสิหลุด
เอาผู้บ่าว
เป็นไง ผู้บ่าวเป็นตากล้องบ่
เออ เป็นตากล้องให้แหน่เด้
คิมเพิ่นมาถ่ายแหน่
คิมถ่ายให้แหน่เด้
นั่นน่ะ เอิก มันหากินเบียร์เลย
ถ่ายให้แหน่ ขอบคุณครับ พี่ ปุ๊บปั๊บดอกหนึ่ง เจอแล้วพี่น้อง ได้แล้ว
โอ้ย เละ
เห็ดหัวหญ้าหมกแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ค่อยๆเก็บเด้อ
อุ้ย หลายเด้อ หลายเด้อ
อ๋อ พุ้นน่ะ
อ๋อ นี่เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว เห็ดหัวหญ้าแซ่บพี่น้อง พี่น้องสิบ่เป็นวินนำอันนั้นบ่เฮ้ย นำกล้องบ่เฮ้ย เจอแล้วอีกแล้ว เห็ดหัวหญ้าพี่น้อง เขาไปทางเดียวกันพุ้นละ พยายามแยงใส่ไฟเนี่ยเด้อ อันกล้องเด้อ โอ้ เจออีกแล้ว นะ เจออีกแล้ว พี่น้อง เจออีกแล้ว เห็ดหัวหญ้าครับ หรือเห็ดแท๊ดเห็ดทาพี่น้อง หมกแซ่บเด้อ เอาไปหมกเลยเนาะ แกงพร้อมนั่นบ่ เคยแต่กินหมก นี่พี่น้อง นี่ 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 นี่
สองดอกเลย
สองดอกอันนี้ก็ได้ ฝนตกใหม่พี่น้อง
แล้วก็มาสองปี
<coughs> โอ้ยพี่น้อง เห็ดแท๊ดเห็ดทาครับ หรือว่าเห็ดหัวหญ้า เอ้า หัวหลุด บ่เอา อันได้แต่ขา พี่เด้
โอ้ย ดอกมันงาม
นะ สองดอกน้อย เจอบ่คะ
เบิดแล้ว
อ๋อ พี่ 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 พี่
เอา
ดอกเฒ่าก็มี
เฒ่าคือเจ้าของเนาะ
เฒ่าก็แซ่บเด้อ เฒ่าก็ยังสวยอยู่ มาให้ใหม่ผู้บ่าว พยายามแยงกล้องใส่ไฟเลยผู้บ่าวเอ้ย มาให้นี่คือเป็นลมๆ ให้คือเป็นลมๆ ฝนตกไว้เนาะ นั่น เก็บบ่ผู้บ่าว
บ่มี
เพิ่นเก็บไปเบิดแล้ว มันคือบ่มี
บ่มี
อ๋อ มันคือบ่มีสันไห้นี่อ๋อม ไฮ่นี่คือบ่เห็นมี มันตามบ่ บ่ มันบ่มีบ่ มันเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วดอกนี่ฮะ นี่ดอกหนึ่ง เฒ่า ยังสิ อ๋อ เจอแล้วพี่น้อง อุ้ย สองดอกเกือบเหยียบ ข้าแต่เบิ่งพี่ดาพี่น้อง เห็ดแท๊ดเห็ดทา เห็ดหัวหญ้า หมกแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อ้าย พี่ใด สองดอกพี่ใด พี่ใด พี่ใด พี่น้อง ครับ โอ้ย ขาหลุด หมกแซ่บเด้ คิดว่าแกงได้พร้อม พี่ ดอกมันเฒ่าก็มีเนาะ เอาโลด มันถืกฝน ฝนตก ฝนตกแฮงบางแลงนี่ ฝนตกแฮงพี่น้อง เอ๊ะ ทำไมทางหลังหินคือเบา ถ้ามันสูง เจอแล้ว ครับ ลายบอม มันมักสูงๆ อ่ะ มันให้สูงๆ ใช่ไหมฮะ มีบ่ให้คือบ่ เพิ่นมาล่ามงัว ใส่หรือบ่มีใช่ไหม ออมเจอหลายบ่ออม ไม่เจอแล้วพี่ ตากล้องก็คือจะเจอสองดอก ขอบคุณครับ สองดอกพี่น้อง เห็ดแท๊ดเห็ดทาหรือบ่เห็ดหัวหญ้าครับ หมกแซ่บแกงแซ่บ ฝนตกใส่มันหลบ อุ้ย อึ่งอ่างค่ะ ฮอดอึ่ง อึ่งพุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดเจอแล้ว ครับ เห็ดหัวหญ้าครับ พี่ โอ้ย เฒ่าแล้ว เฮ้ย เจอแล้ว อ่ะ เจออีกแล้ว โอ้ย ดอกนี้คืองามแท้ ดอกงามๆ เด้อ เฮ้ย เจออีกแล้ว บ่าวเห็นเด้อ สวยงาม พี่ดอกหนึ่ง จูมจูมมัน มีอยู่เรื่อยๆ พี่น้อง น้อยๆ และแซ่บครับ โอ้ย ขาดครึ่ง น้ำกาบตาล พูนดอกหนึ่ง มาดอกอันนั้นเป็นดอกได้หลาย นี่ดอกหนึ่ง อ๋อ ได้หลายเด้อ อ๋อ พุ้นน่ะ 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 แม่นเบิดแล้วโลด นี่ แม่นเบิด พี่น้อง พี่น้อง พี่ได้ พี่ได้ มันตีนผู้บ่าว โอ้ย ตัวนี้ก็แม่น ไม่เหยียบบ่ Thank you พี่ดา ถ้ากินทั้งหลาย มีดอกนิดหน่อยมันก็ต้องขึ้นมาพี่น้อง กลางคืน มันขึ้นมาผู้บ่าว มันหดเขีย มันขึ้นมา โอ้ย หัวหลุดเด้อ หลายเด้อ หลายเด้อ ออม มาทางพี้เด้อ หลายๆ มาทางพี้หลายๆ ต้องต้นตาลพี่ มันมาเกิด มาเกิดตรงหัวหญ้า เอาพี่เป็นป่าอยู่เมื่อกี้ มันคือบ่มีหรอพี่นี่ จ้า โอเค เดี๋ยวเจออีกแล้ว เห็ดหัวหญ้าพี่น้อง แซ่บ ออมเอาแกงพร้อมแม่นบ่ออม หมกพร้อมแกง แกงพร้อมแม่นบ่ อุ้ย ได้หลายพี่น้อง ได้หลายเด้อ ทุ่งนาบ้านเฮาก็สะอาดพี่น้องเอ้ย เลิศ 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 ถ่ายเลย พี่ล่ะ เจอแล้ว พี่ พี่ แม่นเบิด เก็บแม่ หมกก็ได้ แกงก็ได้ เห็นบ่
ค่ะ
พี่น้อง
เออ แต่ดอกขาวๆ
เก็บหล่น มันโดดน้ำฝนเนี่ย มันบ่ได้เฒ่าเด้
พี่ดอกนึง
มันเจอน้ำฝนเด้สันออม นี่ มันเจอน้ำฝนมันคือเฒ่า มันบ่ได้เฒ่าเด้
มาให้ผู้ชายเก็บเลย ผู้ใดคน
แม่นบ่ดูนะ
ยาย ยาย อ๋อ มากิน มากินเหล้ากับแม่เสี่ยว ที่แบบ โย
นี่ อุ๊ย มือกล้องถือตาดีกว่าเด้อพี่น้องเด้อ มือกล้องผู้บ่าวน้อยพี่น้อง ตาดีดี คนเก็บเฒ่าแล้ว ตาบ่ดีแล้ว ดอกอันนี้สวยๆเนาะเฮ้ยเนาะ ดอกขี้กาขี้นกนะ สวยเด้อ ว้ายเต็มเลยพี่น้อง ผู้ใดผู้ใดเบิ่งแม่นเบิดผู้ใด
ไหน
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดเก็บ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 
อ๋อ โยมาเร็วมาแจมเบิดเร็ว
เก็บมาเก็บเก็บเร็ว
โยพี่
พี่นะพี่นะ เก็บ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 
นี่ดอกนึง
อ่ะอ่อมอันแกงกระแสเป็นบ่
แกงกระแซ่บบ่ ส่วนใหญ่นะหมก แกงมันเปื่อย
ส่วนมากหมกเนาะ หมกเด้อพี่น้องแซ่บนัวเด้อ
แกงนะมันเปื่อย
หมกมันแซ่บนัว
หมกนะหอม
เห็ดหัวหญ้าหรือว่าเห็ดแท๊ดเห็ดทาพี่น้อง
แม่นั่นน่ะ
ฮะ
ให้นี่ไปละบ่
ยัง มากันสี่คนพี่น้อง อีกคนหนึ่งย้านบ่กล้ามา อีกคนหนึ่งหลบกลางทาง ย้าน แค่น่าจะมีเรื่องปกติ เพิ่นยังบ่ไถนาพี่น้อง ฝนหาตกใหม่ครับ ฝนตกแฮงบางแรงเนี่ย
ดอกขาว
เฒ่ากับหมกแซ่บ <coughs> มันฝนตกใส่มันบ่ได้เฒ่า
เฒ่าคือไผ
เฒ่าแต่ก็ยังสวยเด้อ อุ้ย เห็ดขี้ควายเอากินได้ยังอยู่บนบ่
ฮะ
เห็ดขี้ควายกิน
จะเมาด้วยหั่น
ฮะ
จะสิเมาน่ะ เห็ดขี้ควายน่ะ
บ่ นี่จุ่มจุ่มจุ่ม
ฝรั่งเขามากิน ฝรั่งกินเห็ดขี้ควาย
ตามันบ่ค่อยมีบ่อนเลย ไปทางไหนไปทีนี้เฮ้ย เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว ไปทางอื่น ไปเนื้อตัว
ไปให้ไหน
ให้นี่เข้าไปแล้วมัน
ค่ะ
เอาให้นี่ก็ได้นะ ถามเลย เอาอีกจักให้หนึ่งแล้วก็เมือ เอาแต่พอหมกนั่นแหละ
พี่น้อง ถ้ามาก้านนี่เห็ดแท๊ดเห็ดทาพี่น้อง เห็ดหัวหญ้า
มาเก็บตอนเช้าก็ได้
ยาคนเอา
มาเก็บตอนเช้าก็ได้พี่น้อง แต่มันย้านบ่ทันคนครับ มาก้านเอาเลย
พี่ดอกนี้
มาตาดีเด้อผู้เฒ่าเด้อ
ตัวเห็นเป็นหมู่ขาวล่างๆนะ
อ้าวบ่เห็นด้วยเหรออ๋อม
เห็นอยู่ประมาณ 4-5 ดอก มีทั้งแต่ อย่ากล้าเสียบเก็บด้วยนะ
ยากขนาด
พี่ได้เจอแล้วเจอแล้ว
ตาแม่งมุมเหลือเกินที่ตายเสีย
เอาอีเดียว ต่างนี้เดียว
เอาผมไปกลางก็พอผม
ตอนนี้หน่อยก็ไปก้างก็พ่อสูงนะ
เลิศ เอา
ไปปีนกัน
พี่ตัวหนึ่ง เมื่อกล้องก็เก่งปานนี้ตัวนี้
มูจะฝาสัตว์
จับเทื่อแรกก็ถ่ายเป็นเลย
โตมาคือหัวเสียบ ยังไง
มือกล้องเก่งๆพี่น้องจับมือแรกก็ถ่ายเป็นเลย
สองดอกเลยโย ไว้
มาหลุด
อ้าวพี่เจอแล้ว ใช้ผู้ใดผู้นั้นได้หลายบอกเบิ่งแน่
เอามาเทียบกันดู มากระติกเด้อจ้า
โอ้ได้หลายเด้อผู้ใดพี่น้อง
ซ้ำกันนั่นแหละ ตากล้องเฮารอเด้อ
แต่กล้องเขาก็รอพี่น้อง
จองเด้อ แม่นบ่
เบิดละ บ่มีทางนี่
บ่มีเนาะ
ตั้งแต่ให้เมื่อกี้แหละ
มันมักอยู่ไฮเทิงๆพูน
บ่ค่อยมี
นี่
ว้ายเกือบเหยียบพี่น้อง
ใช่ มันก็ออก
เกือบเหยียบ
ไม่ได้จ้ะ
เห็ดแทดเห็ดทาหรือว่าเห็ดหัวหญ้า หมกแซ่บ
แม่นบ่พูด <laughs> ไปดีๆเด้อ
หมกใส่ใบตองกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ หอมพี่น้อง
เอา
โอ้ยตาดีเด้อมือกล้องเด้อ
แต่พอน้องเพิ่นจะพากันมาก้างเห็ดเนาะ มันบ่ฮ้อน
การกลางคืนมันบ่ฮ้อนพี่น้อง อากาศดีครับ
เห็นง่ายนำเนาะ
เป็นไง
เอาอุ้ยเห็นง่ายว่าซั่นเกือบเหยียบ
<laughs>
ไปเอาก็โค้งไปพี่ โค้งไปหารถแล้วเด้อพี่น้อง
อ้าวพี่ตอม
เป็นตาก้านครบขนาดน้ำด้วย
เอาทีมมือเก่งค่ะ
เอ้ามือกล้องเห็นเด้อพี่น้อง คนหาเหยียบมาแล้วบ่ฮัน
ไปเบิ่งแน่
เอา
มา เอาผสม
แม่นอยู่เด้อ
เอาเห็ดขี้ควายผสมให้มาดามมันเด้อ
<laughs>
ให้เราเมา
พี่น้องมือกล้องมาเห็นบุอันผู้หาบ่เห็นเฒ่าแล้ว
อย่าลงเก็บใส่กันกับเห็ดขี้ควายเด้อ
อุ้ยเขียดกระตู
ถ้าพ่อกบกับคุบกบให้เบิ่งให้เด้อมาดาม
บ่มีเฮ้ย
นี่ครับ
ไปพากันเมือปะ
แล้วมันก็ย่าง
โอ้ยได้เจอแล้ว
ห้องหารถ จะไปล่ำลาอยู่รถ หน้ามันขังเรา
อ้ายดอกบานแปลงแสงอยู่บ่แม่นใบไม้
เอา
<laughs> ตาบ่เฒ่าพี่น้อง อ๋อนี่ไงนี่ไง
ใช่ โอ้โห อยี่เหลือขนาดจะก็ยังเห็น
อุ้ยระวังหญ้าหญ้านี่ ไม่ยะลาบ
ง่ายอยู่เลย
กะลาท่านผู้ชมตัวประเทศเฮ้ย อุ้ยโรงแรมห้าดาว โรงแรมห้าดาวพี่น้อง โอ้ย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  โรงแรมห้าดาว เมืองไทยโรงแรมห้าดาวดูล่ะ
เบิดแล้ว
เลิศเด้อ อุ้ยโรงแรมห้าดาว นี่พี่น้องโรงแรมห้าดาวเฮา
เสียงขัดขัด
โอ้ยนั่งเหรียญก่อน
บอย่าน
ห้าน ยังไงโรงแรมห้าดาวเฮา
อุ้ยยังนี่
สายยาง
เจ้าหน้าที่เลยผู้บ่าว
ซาว
สาวหุ่น
อืม
อันนี้คิดว่า30แล้วมั้ง
มานำกันสี่คนพี่น้องคนที่หาอ่านย่าน แล่นกลับเมื่อ
ใช่รถเขาอยู่ไสวะ
เดี๋ยวดอกนะ จำเนาะ
ยังจุ่มปลาเลาะอยู่
บ่จูมเด้อเฒ่าละ
เจอบ่
มันหลุด
มันหลุด <laughs> พี่ดอกหนึง
โอ้ยดอกเลยสาม มีน้ำกันสองอัน
มันมักสีสูงเนาะเฮ้ยเนาะ ชอบที่สูงคิดว่า
เออมองนั้นหน้ามันขางแล้ว
อ๋อ พี่เด บานเพอเวอร์อีพี่เด ดอกบางใหญ่ ดอกนี้ใหญ่เด้อ อ๋อ พี่น้องก็มาฮอดรถฮอดแล้วพี่น้อง อันลาพี่น้องกันเด้อ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็พามาเก็บเห็ดแท๊ดเห็ดทาหรือว่าเห็ดหัวหญ้าครับพี่น้องครับ กดซับสไครบ์ให้ผมนี่เด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้หลับฝันดีครับ สวัสดีครับ